ลิซ่า BLACKPINK ได้ของขวัญวันเกิดจาก CELINE และ BVLGARI แต่ละชิ้นราคาเท่าไหร่ ยังคงมีควันหลงจากงานฉลองวันคล้ายวันเกิดไอดอลสาว ลิซ่า ลลิษา มโนบาล หรือลิซ่า BLACKPINK หลังจากเจ้าตัวซุ่มบินเงียบกลับมาฉลองวันเกิดที่เมืองไทย บ้านเกิดกันอย่างพร้อมหน้าพร้อมตาสุดอบอุ่น นอกจากการร่วมฉลองวันคล้ายวันเกิดจากครอบครัว เพื่อนสนิทรวมไปถึงบรรดาบลิงค์ที่ร่วมอวยพรวันเกิดให้ลิซ่าอย่างท่วมท้นแล้ว แน่นอนว่า เนื่องจากลิซ่าเป็น Global Ambassador แบรนด์หรูระดับโลกอย่าง CELINE และเครื่องประดับชั้นสูงแห่งอิตาลี BVLGARI ทั้งสองแบรนด์จึงส่งของขวัญวันเกิดมาให้ลิซ่าด้วยเช่นกันค่ะสำหรับของขวัญจาก BVLGARI เป็นสร้อยคอตามรูปแบบในคอลเลกชัน Diva's Dream Jewelry Collection ซึ่งหากเป็นรูปแบบทั่วๆไปของคอลเลกชันนี้ ราคาเริ่มต้นที่ประมาณ 74,600 บาท ซึ่งราคาก็แตกต่างกัน ขึ้นอยู่กับวัตถุดิบและการดีไซน์ ส่วนของขวัญจาก CELINE เป็นกระเป๋าเดินทางขนาดกลาง ทำจากผ้าแคนวาสพิมพ์ลาย CELINE แทน มีสายข้อมือสายสะพายข้างได้ ปิดซิปคู่ ราคากระเป๋าเดินทางรุ่นนี้อยู่ที่ประมาณ 83,000 บาท